รถเข้าใหม่ราคาถูกมาแล้วเพื่อนๆสมาชิกกับ Suzuki Swift Eco 1.2 RX ตัว top สุดปี 2016 ครับ คันนี้รถงามๆช่วงล่างดีๆ กับราคาตัดสด 249,000 บาทครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์ออกรถผ่อนเบาๆ สบายๆ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะครับเพื่อนๆ คันนี้ได้สีขาวช่วงล่างเงียบกริบ ขับดีเกียร์ และรวมถึงนะครับภายในสวยงามเหมือนรถป้ายแดงเลยทีเดียวครับ ได้จอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ออปชั่นล้นๆเลยคันนี้ รถจอดอยู่สมุทรสาครเพื่อนๆ จัดส่งได้ทั่วประเทศ เซ็นสัญญาจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด เอกสารไม่ยุ่งยากครับ รวมถึงมีรับประกันหลังการขาย 10,000 กิโล หรือ 1 ปี เครื่องเกียร์ให้กับสมาชิกอีกด้วยครับ ที่นี่การันตียอดขายปังๆครับ บริการด้วยใจครับ โปร่งใส ตรวจสอบได้ครับเพื่อนๆ ใครสนใจคันนี้สวีฟสวยๆ เข้ามาแล้ว รีบโทรมาที่หรือแอดไลน์มาด่วน 0885845375 รถตรงปกราคาดีงามคัดสรรให้กับสมาชิกแล้วที่นี่